สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาชมมือใหม่ฮัดครับครับ DC 95รุ่นบุกเบิกครับคันนี้สมัยที่ผมขับปีแรกๆพุ่นละครับ <laughs> มาขายหัวเราะครับมาขายหัวเราะ พอดีลูกน้องเพื่อนก็ได้ลงไปกรุงเทพนะครับ ผมก็เลยได้มาอัดเฟืองอยู่ไกลกับรถลุงผมนี่แหละครับปีกายปีก่อนผมขับให้เพิ่น พอปีนี้เพิ่นก็ให้ร้านผมนะครับไปขับให้ <laughs> มาในร้านผมลงไปกรุงเทพวันที่25นะพี่น้องเพิ่นก็เลยว่าสิขับเองงานก็สิเบิดนะครับเหลือแต่เขาว่างามพี่น้องเหลือแต่เขาหน้าดงครับไปเลยไปเลยเลี้ยวซ้าย เพราะว่ามันก็อยากฮัดเมืองนะครับพี่นามันเทื่อได้ครับเองว่าสันผู้เพิ่นเป็นนายนานะครับพี่น้องนายนาสองคน นายนากับพี่น้องกันนะผมไปนะครับคนแถวบ้าน หางานให้ลุงผมบ้านนี้คนขับบ่อยู่จักคน <laughs> โอ้ เอาให้คอยไปได้ดอกปูกี นี่ครับเขาก็บ่งามนะพี่น้องเขาก็สิเบิดแล้วครับธงสุดท้ายแล้วครับเห็นเพิ่นว่า เพิ่นก็เอื้อนผมมาขับให้ครับผมอัดเฟืองอยู่ไกลเพิ่น ก็เลยมาเปิดงานลงงานเปิดสองคลองแรกให้เพิ่นนะครับคลองที่สามก็ว่าให้เพิ่นลองขับเองเมือง <coughs> โอ้ไปได้แล้วครับไปได้แล้ว พอแต่ว่ายังมี <laughs> ตอมมือเตะเลย <laughs> เตะหัวได้พี่น้องมึงนึงก็เตะหัวครับมึงตัวนึงก็เรากับมันเป็นนะครับเนาะ เอามาชมมือใหม่ฮัดครับมึงครับ นี่495รุ่นบุกเบิกครับ รุ่นแรกๆที่ผมฮัดครับเลยนะครับ <coughs> สติกเกอร์ร้อยไทยยังอยู่ครับแต่ผมติดแต่2-3 ปีแล้ว อ้าวได้ของเราอยู่ตัวละ <laughs> กินก็ว่าครบนะ <laughs> ขนาดเขาห้างเพิ่งเนี่ย กินก็ว่าครบนะ <laughs> ยังคือเก่าอยู่ <laughs> ก็มาไถหลังกันห้ามดิเกี่ยวเขาไม่ห้ามอีกบ่ เฮ้ยเราไปยืนเฝ้าเลยแล้วลองมึงดิ โอ้โหหมุนไปแล้ว มาเกมไปยังก็คือประมา
โทรหาไผบ่มาจะโคตรยาโหหาบ่มา
มาเกมมาจากคือประมาไม่เฝ้าหัวบ่
มาสิมาที่ด่า
โอ้ย ลูกพี่ว่าอยู่ที่เนาะ ลูกพี่วอดไปกรุงเทพก็เลยมาเลย
อยากไปรถไฟ
แต่ไฟนะครับเป็นหรอบ่
เป็นได้ว่า
บ่เงื่อนจะไข่อยู่เล็กหน่อยหัวสมองมันไหวเนาะ อันนี้เด้อเขาอีตับมันเป็นนี่ตัวแม่นบ่ เขามาเฮียงมาห้างมีแต่หยา
คือทานง่ายอยู่หรอก
แม่นเนี่ยมันทัดง่ายเนาะมันบ่น่าเกลียด
รถเตรียมจำแน่ก็ได้
มันบ่น่าเกลียดคือหน้าเขางามแล้วเนาะหน้าเขางามเพราะว่าจังนึง
ง่ายก็เนาะ
แม่นเน้นมาแล้วนั่นนี่นั่น บ่แม่นบ่แม่น โอ้ของแม่น มายังนำมาเจ้า
ไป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 
<laughs> เอ้าทางไปเบิ่งพี่น้องโอ้ข้ามคลองไปแล้วเขาค่อยมีนะครับมีแต่หญ้า เราก็สิลงคลองได้จักหน่อยว่าจัก โอ้ยถอยเลยบาด เราเป็นนายหน้ารถเกี่ยวมานี่7-8 ปีนะพี่น้องแต่ว่าเราก็บ่เคยลองขับจักเทื่อครับ มาปีนี้ละโอ้เหยียบทีมอีก <laughs> มาปีนี้ละรถลูกน้องเพิ่นไปกรุงเทพไว้นะครับลงกรุงเทพ เหตุงาน ก็เลยขาดแคลนคนขับครับก็เลยในนายหน้าลองพากันขับกันเอง ลุงผมแล้วก็ เป็นเจ้าของรถนะครับเพิ่นเป็นตำรวจแต่ว่าเพิ่นก็บ่ค่อยมีเวลาได้เฮ็ดก็เลยได้จ้างคนขับนะพี่น้อง เดี๋ยวได้เสย ไปแล้วอ่ะ <laughs> มือใหม่หัดโยก หัวหัวหัว มามาโบโบ เขาก็บ่ค่อยงามนะพี่น้อง เขาหน้าดงหน้าป่านะครับเขาห่างเฮ็ด พ่อบ่ให้เสียหน้าซื่อนะครับเพิ่นว่า เฮ็ดพ่อบ่ให้เป็นหน้าว่างเปล่าบ่ได้ไล่ละประมาณนั้นนะครับ โอ้ปูกี้หยับเขาเทียมแล้วนั่น <laughs> ช่วงแรกๆเพิ่นขับยังทายว่าท่านพี่น้องแต่อยากหัวครับ เก็บของเก่านะเพิ่นกินบ่เต็มหน้า เขาก็บ่ค่อยมีพี่น้องแต่ว่าก็เห็นคุณค่าของเขานะครับ แม่นสิเล็กสิน้อยก็ต้องเกี่ยวให้เพิ่น เพิ่นก็จ่ายเต็มคือเก่า เฮ็ดจั่งใดเนาะแล้วคนเกี่ยวก็บ่เลี้ยงง่ายพี่น้องบ่จักสิมาเลือกหญ้าเลือกเขาอยู่นี่ ขับรถมือเดียวครับขับรถมือเดียว สิได้หาทุนซื้อกล้องโกโปรพี่น้อง ยามเฮ็ดงานรถไถเฮ็ดงานรถอัดเฟืองรถเกี่ยวมันยังได้ถ่ายง่ายนะครับ นี่สิมาครับตามมันก็สิ ซื้อโกโปรมาถ่ายคือเขาอยู่ครับ งานเวิร์ก รถเกี่ยวกับตกมาปีนี้ผมก็เมื่อยนะครับผมเลยบ่ไปผมเฮ็ดงานอัดเฟืองผมนำ ถ้าเป็นว่าบ่มีรถอัดเฟืองก็สิได้ไปนำเพิ่นอยู่นะพี่น้อง เพราะว่าช่วงปีนี้ผมเริ่มอัดเฟืองแต่เฟืองเขาดอเลยนะครับ เพราะว่าเฟืองเขาใหญ่ก็แห้งอ่างไปหนาไปก็จะฝ่าวอยากเอาเขาครับ เอาไปพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง เกี่ยวเขาให้เพิ่นมันแล้วนะครับหน้า3ไร่ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ